ทุกวันนี้ผมก็เดินมาโรงเรียนจนเป็นเรื่องปกติ ผมไม่รู้ว่าฟ้าแกล้งอะไรผมหรือเปล่า ที่เกิดมาแล้วไม่มีอะไรอย่างใครเขา แต่ถ้าถามว่า
ดูหน้าต่อไปได้เลยนะครับ
ผมมาทันหรือเปล่า
ทีนี้เปิดไปหน้า
คำตอบก็คือ
สายอีกแล้วนะฟิล ไปรีบไปนั่งไป วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิชาสังคมในหัวข้อเรื่องรายรับรายจ่ายครูขอถามหน่อยนักเรียน
ผมก็มีความฝันของผม แต่มันเป็นเพียงได้แค่ฝัน มั้ง
ฟิลทำอะไรอยู่ครับ
วาดรูปครับ
ครูครับครูครับ
ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีอะไรผมช่วยครับผม
อ๋อ มีผ้าป่ามามอบให้โรงเรียนครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดตรงทำความเคารพขอบคุณครับคุณครู
นักเรียนครับ เมื่อสักครู่นี้ ตอนที่ปล่อยให้ไปพักทานข้าว รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เงินผ้าป่าของโรงเรียน มันหายไป คำถามก็คือ มันหายไปได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูขอให้ทุกคนเนี่ยออกไปข้างนอกก่อน ยกเว้นเธอฟิล รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง ฟิล เธอมีอะไรจะเล่าให้ครูฟังไหม ถ้าอย่างนั้น ครูมีเรื่องอยากจะเล่าให้เธอฟังนะ นานมาแล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ขอให้แม่ซื้อจักรยานให้ แต่แม่ของเขาก็บอกว่า ถ้าลูกอยากได้จักรยาน ลูกก็ต้องรู้จักเก็บเงิน และเมื่อมีเงินมากพอ ค่อยนำไปซื้อจักรยาน ต่อมาไม่นานเด็กผู้ชายคนนั้นก็สามารถเก็บเงินและซื้อจักรยานเองได้
ก็สิ่งที่ครูพูดมันแค่เรื่องเล่านี่ครับ
ไม่หรอกฟิล จริงๆแล้วอ่ะ คนคนนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีแห่งความพอเพียง
แต่ผมไม่ได้ขโมยนะครับ
ครูเชื่อเธอนะ
ทำไมครูถึงเชื่อล่ะครับ
ครูเชื่อเธอนะ
ครูครับครูครับ